แบบสัมผัสมันโอเค นี่ก็เทไป100เลอะช่างมันนะ เทเลย เราต้องคนอยู่ดี ลมพัดมันก็เลขวิ่ง <laughs> เทเยอะๆจนกว่าแบบ80-90ค่อยผ่อน100 ml อ่ะช่วงนี้ก็ค่อยๆหยดๆไป คือตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าสีกับทินเนอร์ เพราะว่าผสมยังไงมันก็แห้งไง <laughs> สีกับทินเนอร์แต่คือถ้าจะให้เป๊ะก็คือต้องเป๊ะ บางทีสีอาจจะเจือทินเนอร์มาหน่อยแล้วด้วยซ้ำบางกระป๋องนะเพราะว่าเราผสมเสร็จเราสามารถเทคืนได้ โอเค99ก็ได้อ่ะหยดอีกก็ได้ให้มัน100เต็มๆเลย <laughs> เกินเนาะทีนี้ โอ้โหเป๊ะ101นี่ก็ถ้าไม่กดให้มันเหลือศูนย์นะเพราะว่ามันอันนี้มันง่ายแล้วก็เติมเข้าไปอีก200ให้มันเป็น200ก็ได้
เติม200นึงนะ
ใช่เอาทินเนอร์ 2K เลย ใช่อันนั้น ทินเนอร์คุณภาพ
ทินเนอร์นี่ล้างกา
จะใช้พ่นสีหรือล้างกาด้วยก็ได้อันนั้นเป็นทินเนอร์อะคริลิกคุณภาพมันจะตัวนี้มันจะดีกว่าถ้าเป็นอะคริลิกนะใช่
นี่เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ 2K 2K ตัวนั้นเป็นอะคริลิก ทินเนอร์พวกนี้มันจะเย็นไม่แสบกลิ่นไม่ฉุน
เอาไม่ร้อนนะ
เอา200 <laughs> จะผสมยากกว่าใช้ไม้ด้วยซ้ำเนี่ยโอเคพอแล้วล่ะโอ้โห ทีนี้วางแล้วก็คน
อันนี้สีจริงนะ
เนาะ อันนี้สีจริงนะสีจริงไม่ใช่สีรองพื้นไม่ใช่แลกเกอร์คือสีจริงจะผสมแค่สีและทินเนอร์นะครับ ก็แค่คนให้เข้ากันแล้วก็ไปพ่นได้เลยนะ อันนี้มันจะแห้งแบบอากาศอย่างเงี้ย5 ถึง 10 นาทีอันนี้แห้งเลยนะ สีเนี่ย
นี่ สีจริงนี่ไม่แค่สีนะทินเนอร์
สีและทินเนอร์2อย่างใช่เวลาพ่นเสร็จมันจะไม่เงานะ มันจะด้านๆเวลามันแห้งอ่ะ
แล้วก็คำนี้ เขาได้เอาอันเงาใช้แลกเกอร์นะ
ใช่ เราพ่นสีจริงเสร็จทิ้งไว้10 ถึง 15 นาทีแล้วเราก็เคลือบแลกเกอร์ต่อ มันก็จะเงา ยกไม้คนขึ้นดูสิ ยกแบบยกไม้ขึ้นดูสีมัน ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ทีนี้แล้วก็ จะไปเทลงกาแล้วพ่นได้แล้ว สมมติว่าเราเตรียมชิ้นงานไว้แล้วนะ เตรียมรองพื้นเตรียมอะไรไว้หมดเลย หมุนประกอบใส่ อันนี้เป็นกาหัว 1.3 นะ ถ้าพ่นสีจริงเนี่ย ส่วนมากเขาจะใช้หัว 1.3 1.3 พ่นแลกเกอร์ก็ใช้ใบนี้ก็ได้
0.3เลยนะ
1.3 ทั้งสีจริงทั้งแลกเกอร์ แต่ถ้าเป็นสีรองพื้นเนี่ยควรจะ 1.5 ถึง 2.0 1.5 ขึ้นไป เพราะว่าถ้าเอา 1.3 ไปพ่นสีรองพื้นได้ไหมได้ แต่มันพ่นออกยาก มันจะเป็นฝอยละเอียดออกมาอย่างเงี้ย ตั้งถ้วยขึ้นมาอีกนิดนึง ตั้งขึ้นมาอีก นะ โอเค